สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ NTP Wealth Podcast Podcast ที่จะพาคุณเข้าใจประกันชีวิตแบบไม่ต้องใช้ศัพท์ยาก
ไม่ขายของแต่เล่าเรื่องจริงที่ทุกคนควรรู้ เพราะชีวิตมันไม่แน่นอน แต่การวางแผนเราเริ่มได้เลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับรายการของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่อาจจะฟังดูเฉพาะทางไปสักหน่อย แต่รับรองว่าสำคัญและใกล้ตัวสำหรับเจ้าของธุรกิจทุกคนเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดโลกของคำว่า Keyman หรือกุญแจคนสำคัญในโลกธุรกิจกันค่ะ ฟังดูเหมือนซูเปอร์ฮีโร่ในออฟฟิศเลยใช่ไหมคะ
นั่นสิครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้ผ่านหูมาบ้าง หรือบางคนอาจจะยังงงๆ ว่านั่นคืออะไรกันแน่ ทำไมเจ้าของธุรกิจอย่างเราๆ ถึงต้องมานั่งฟังเรื่องนี้ด้วยครับ
วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจทั้งหมดในสไตล์สบายๆของเราค่ะ
มาเริ่มกันที่คำถามแรกครับ Keyman คือใคร พูดง่ายๆเลย Keyman ก็คือคนสำคัญ หรือบุคคลหลักที่มีบทบาทสำคัญต่อการดำเนินธุรกิจ หรือการสร้างรายได้ของบริษัทอย่างมีนัยสำคัญครับ
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพบริษัทของคุณนะคะ ว่ามีใครบ้างที่ถ้าเขาหายไปสักคน บริษัทของคุณอาจจะสะดุด รายได้อาจจะลดลง หรือบางทีอาจจะถึงขั้นไปไม่รอดเลยก็ได้นะคะ
เหมือนเวลาเล่นเกมฟุตบอลแล้วศูนย์หน้าตัวเก่งบาดเจ็บออกไปนั่นแหละครับ ทีมก็อาจจะประสิทธิภาพลดลง ยิงประตูไม่ได้นั่นเอง
เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยค่ะ Keyman อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือผู้ก่อตั้ง ที่เป็นคนวางวิสัยทัศน์ และขับเคลื่อนบริษัท หรือผู้บริหารระดับสูง เช่น CEO CTO CFO ที่มีบทบาทสำคัญในการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ หรือหัวหน้าฝ่ายขายที่สามารถปิดการขายโปรเจกต์ใหญ่ ๆ ได้ตลอด หรือนักวิจัยและพัฒนา R&D ผู้คิดค้นนวัตกรรมสำคัญของบริษัท หรือวิศวกรผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่รู้ระบบซับซ้อนภายในบริษัทดีที่สุด หรือแม้กระทั่งเชฟมือหนึ่งของร้านอาหาร ที่ถ้าเขาไม่อยู่ รสชาติอาหารก็เปลี่ยน และลูกค้าก็หายได้เลยนะคะ
คือคนที่ถ้าขาดไปแล้วเสียหายแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่หายไป โครงการที่สะดุด หรือแม้แต่กระทั่งความเชื่อมั่นของคู่ค้า และพนักงานคนอื่น ๆ ที่อาจจะลดลงตามไปด้วยครับ
ใช่ค่ะ คราวนี้มาถึงคำถามสำคัญที่ว่าทำไมเจ้าของธุรกิจอย่างเราถึงต้องสนใจ Keyman คำตอบง่ายๆเลยก็คือ เพื่อลดความเสี่ยงทางธุรกิจค่ะ
ลองคิดดูนะครับ ว่าถ้า Keyman ของคุณเกิดล้มป่วยจนไม่สามารถทำงานได้ หรือแย่ไปกว่านั้น เสียชีวิตไปอย่างกระทันหัน ใครจะรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้น บริษัทจะอยู่รอดไหม
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะธุรกิจ SME ที่มักจะพึ่งพิงบุคคลสำคัญไม่กี่คน ถ้า Keyman หายไป ผลกระทบจะรุนแรงกว่าบริษัทใหญ่ ๆ ที่มีโครงสร้างรองรับ และมีบุคลากรทดแทนเยอะกว่ามากค่ะ
เหมือนเรือลำเล็กที่พึ่งพากัปตันคนเดียว ถ้ากัปตันหายไป เรือก็ล่มกลางทะเลได้เลยนะครับ
แล้วผลกระทบจากการสูญเสีย Keyman ที่หลายคนมองข้ามล่ะครับ
ผลกระทบจากการสูญเสีย Keyman ไม่ได้มีแค่เรื่องเงินเงินทองทองอย่างเดียวนะครับ มันมีหลายมิติเลยครับ
ขาดรายได้ทันที Keyman หลายคนเป็นคนนำรายได้หลักเข้าบริษัท พอเขาไม่อยู่ รายได้ก็หายไปทันที โครงการสะดุดหรือล่าช้า โปรเจกต์สำคัญที่ Keyman กำลังดูแลอยู่ อาจจะต้องหยุดชะงักหรือล่าช้าออกไปทำให้บริษัทเสียโอกาสทางธุรกิจ เสียความน่าเชื่อถือหรือลูกค้าหาย โดยเฉพาะ Keyman ที่เป็นหน้าตาของบริษัท มีความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า ลูกค้าก็อาจจะย้ายไปหาคู่แข่ง ความรู้หรือความลับทางธุรกิจรั่วไหล Keyman บางคนมีความรู้เฉพาะตัวที่ไม่มีใครแทนได้ พอเขาไม่อยู่ ความรู้นั้นก็หายไปพร้อมกับเขา หรืออาจจะถูกคู่แข่งดึงตัวไปพร้อมความลับก็เป็นได้นะคะ
ขวัญกำลังใจพนักงานตกต่ำ การสูญเสีย Keyman อาจส่งผลกระทบต่อจิตใจพนักงานคนอื่น ๆ ทำให้ขวัญกำลังใจลดลง หรือบางคนอาจจะมองหาที่ทำงานใหม่ ภาระหนี้สิน หาก Keyman เป็นคนกู้เงินมาลงทุนในนามบริษัทหนี้สินเหล่านั้นก็ยังคงอยู่ และบริษัทต้องแบกรับต่อไปครับ
ฟังดูน่ากลัวเลยนะคะ เหมือนเป็นระเบิดเวลาที่ซ่อนอยู่ในองค์กรที่เรามองไม่เห็นเลยนะเนี่ย
นั่นแหละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดที่เราพูดมานี่แหละทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า ประกัน Keyman ขึ้นมาครับ
อ๋อ อันนี้แหละครับ ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยิน แล้วมันคืออะไรครับ
ประกัน Keyman ก็คือประกันชีวิตรูปแบบหนึ่งนี่แหละครับ แต่เป็นการทำประกันชีวิต โดยมีบริษัทเป็นผู้เอาประกันภัย และเป็นผู้ชำระเบี้ยประกันภัย และมีบริษัทเป็นผู้รับผลประโยชน์ในกรณีที่ Keyman เสียชีวิต หรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงครับ
นั่นก็คือ ถ้า Keyman เกิดเป็นอะไรไป บริษัทก็จะได้เงินสินไหมทดแทนจากประกัน เพื่อนำไปใช้เป็นทุนหมุนเวียน หรือบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ เงินส่วนนี้จะช่วยให้บริษัทมีสภาพคล่องในการ ชดเชยรายได้ที่ขาดหายไปในช่วงที่ Keyman ไม่อยู่ ใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการสรรหาและฝึกอบรม Keyman คนใหม่ รักษาความเชื่อมั่นของคู่ค้า ลูกค้า และสถาบันการเงินชำระหนี้สินของบริษัท หรือนำไปประคับประคองธุรกิจให้อยู่รอดต่อไปได้ครับ
เหมือนเราซื้อร่มเตรียมไว้ก่อนฝนตกหนักๆ เพื่อไม่ให้ของของในบ้านเสียหายมากนั่นเองค่ะ
แล้วประโยชน์อื่น ๆ ของประกัน Keyman ล่ะครับ
นอกจากประโยชน์หลักในการลดความเสี่ยงแล้ว ประกัน Keyman ยังมีประโยชน์อื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกนะคะ 1. เป็นสวัสดิการพนักงาน บางบริษัทใช้ประกัน Keyman เป็นส่วนหนึ่งของสวัสดิการ เพื่อสร้างความมั่นคงและจูงใจให้ Keyman อยู่กับบริษัทนานๆ ค่ะ 2. สร้างความมั่นใจให้เจ้าหนี้หรือนักลงทุน การมีประกัน Keyman แสดงให้เห็นถึงการวางแผนบริหารความเสี่ยงที่ดีของบริษัททำให้สถาบันการเงินหรือนักลงทุนมีความเชื่อมั่นมากขึ้นค่ะ 3. เป็นหลักประกันสำหรับวงเงินสินเชื่อ บางธนาคารอาจจะขอให้บริษัททำประกัน Keyman หากมีการกู้เงินในวงเงินสูงๆ ค่ะ
โอ้โห นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องคุ้มครองอย่างเดียวแล้วนะครับ แต่ยังเป็นเครื่องมือในการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจอีกด้วย เหมือนเวลาผมไปเจอหน้าลูกค้าที่ยังไม่ค่อยเชื่อใจเรา แล้วเราเอาใบประกาศอะไรบางอย่างไปให้ดูเพื่อเพิ่มความมั่นใจ นั่นแหละครับ
แล้วจะเลือกประกัน Keyman ยังไง
ทีนี้มาถึงคำถามที่ว่า แล้วจะเลือกประกัน Keyman ยังไงให้เหมาะสม หลักๆก็คือ 1. ประเมินมูลค่า Keyman ต้องประเมินว่าการที่ Keyman คนนี้หายไป บริษัทจะเสียหายเท่าไหร่ สูญเสียรายได้ไปเท่าไหร่ เพื่อกำหนดวงเงินเอาประกันให้เหมาะสม 2. พิจารณาความคุ้มครอง เช่นเลือกแบบประกันที่ครอบคลุมความเสี่ยงที่กังวล เช่นประกันชีวิตแบบชั่วระยะเวลา หรือ Term Life ที่เบี้ยประกันไม่แพง แต่ได้วงเงินคุ้มครองสูง 3. ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ควรปรึกษาตัวแทนประกันที่มีความเชี่ยวชาญด้านประกันธุรกิจ เพื่อออกแบบแผนประกันที่เหมาะสมกับโครงสร้างและขนาดธุรกิจของคุณมากที่สุดครับ
อย่าเลือกผิดประเภทนะคะ ไม่อย่างนั้นอาจจะเหมือนซื้อถุงเท้ามาใส่แทนรองเท้า วิ่งยังไงก็ลื่นล้มได้อยู่ดีนะครับ
<laughs> ใช่ครับ สรุปง่ายๆก็คือ ต้องรู้ว่า Keyman ของเราคือใคร ประเมินมูลค่าเขาให้ได้ และปกป้องเขาด้วยเครื่องมือที่เหมาะสมนั่นเองครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ฟังทุกท่านกับเรื่องของ Keyman ที่เรานำมาฝากกันวันนี้ หวังว่าคงจะทำให้เจ้าของธุรกิจหลาย ๆ ท่าน เห็นความสำคัญของคนสำคัญในองค์กรกันมากขึ้นนะครับ
การวางแผนที่ดีตั้งแต่เนิ่นๆ จะช่วยให้ธุรกิจของคุณอยู่รอดได้ แม้จะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับ
เหมือนกับการเตรียมร่มในวันฟ้าใส ดีกว่าจะไปกางร่มตอนที่พายุเข้าแล้วนะครับ วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และแชร์ให้คนที่คุณรัก
เพราะบางครั้งการวางแผนเล็กๆ วันนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคนไปตลอดกาล
ทักเรามาได้ที่ Facebook และ Line OA แล้วพบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ